เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการวิเคราะห์ตรวจดูนะครับตรวจดูชัยภูมิตรวจดูพื้นที่ตรวจดูห้องตรวจดูร้านตรวจดูทุกสถานที่ที่เป็นไปได้ที่นี้แล้วว่าต้องจัดวางอะไรใหม่แก้ไขอะไรหรือว่าอะไรโดยที่จะคือเขาเรียกว่าจะทำลายให้น้อยที่สุดละกันหรืออาจจะไม่ทำลายเลยนะครับนี่คือคอนเซปต์ของผมนะคือทำลายให้น้อยที่สุดหรือไม่ทำลายเลย อันดับแรกเลยจากการวัดนะทางเข้าร้านเนี่ยต้องเปลี่ยนสีที่ใช้ได้นะสีเหลืองสีขาว สีเขียวสีทองทางเข้าร้านคือทุกอย่าง ที่เป็น Presentation ที่เป็นป้ายโฆษณาเป็นบิลบอร์ดเป็นโปสเตอร์เป็นสัพเพเหระอะไรเราก็จัดขอนิดนึงให้มันมีความเป็น art หน่อย art คือศิลปะโดยที่ใช้โทนพวกนี้เข้าไปหรือสีชมพูก็ไม่ผิดขอร้องอย่าใช้สีดำนะแล้วก็ อีกเรื่องนึงเวลาลูกค้าก้าวออกจากร้านจะเดินออกมาจากร้านเนี่ยต้องมีพวกอะไรติดไม้ติดมือให้เขาบัตรสะสมคะแนนรางวัลอะไรอย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็ดีอันนี้ก็จะทำให้เขานั่นขึ้นคือลองมันมีวิธีที่ทำให้ลูกค้าเขาจดจำร้านแล้วก็นึกถึงร้านได้หลายแบบมากกว่าแค่มานั่งแล้วมาจำถ้าจะเน้นต้นไม้นะตรงเนี้ยอยากให้เน้นต้นไม้ที่แบบเป็นแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอันนี้ก่อนอันนี้คือจากโซนเข้าร้านก่อนทางเดินมันรกไปอะมิกเคยสังเกตไหมมันแน่นไปมันไม่ work อะมันทำให้รู้สึกว่าทางเข้าโดนบีบอะความรู้สึกเราทางเข้ามันโดนบีบแล้วมันยิ่งเรายิ่งประตูทางเข้ามันแคบไปแล้วทีนี้มันเลยดูแคบมันดูเหมือนว่ากำลังจะเข้าไปสู่อีกโลกนึงซึ่งแบบไม่ได้เหมือนถูกบีบบังคับให้เข้าไปอะไม่ได้ถูกรู้สึกสบายใจที่จะเข้าไป ที่นี่มีบ่อน้ำกี่บ่อ
อันนี้บอยใหญ่หนึ่ง
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือขุดไว้หรือว่ายังไง
สร้างเพิ่ม
มิกตั้งแต่เอาไอเนี้ยมาลงไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไอสระน้ำเนี่ย
4 ปี
สังเกตไหมว่าตั้งแต่พอลงปุ๊บแล้วแม่งแบบอยากทำนู่นทำนี่ไม่หยุดเลยคือเรารู้สึกมันไม่ใช่มันเป็นตำแหน่งที่ทำให้เสียเงินอ่ะมันเหมือนประมาณว่าคือไว้ถ้าไว้ตรงเนี้ยแทนที่มันจะช่วยเก็บเงินอ่ะมันกลับคือมันจะขยันผิดขยันเกินเหตุอ่ะขยันผิดที่ขยันผิดเวลาไม่ใช่ผิดขยันผิดเวลาขยันไม่หยุดเลยอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนี่ไปหมดเลยต้องย้ายอันนี้เรากำลังจะพูดถึงร้านแล้วนะว่าร้านอันเนี้ยนะว่าเกิดจากอะไรเมื่อกี้บอกนะว่าจริงๆถามว่าสถานที่เนี้ยมันมีคนเข้ามาไหมแต่จะแค่บอกว่าคนเข้ามาแต่มันคนจะเข้ามาแบบ บังเอิญคือแบบว่าอยู่ดีคือแบบคำว่าบังเอิญคืออะไรคือ คนไม่ได้ตั้งใจจะมาเว้ยคือคนไม่ได้ตั้งใจจะมาคนจะมาแบบประมาณว่าไม่รู้อะไรไม่รู้เลยขับรถมาเรื่อยๆแล้วบังเอิญเจอเอ้ยกินดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบไอ้ที่แบบโอ้ตั้งใจมาอยากมากินอะไรเงี้ยไม่ใช่ประตูทางเข้าอ่ะมันดีไซน์ไปเป็นแบบนั้น ร้านอาหารเนี้ยข้อดีมันมีนะข้อดีคือที่เนี้ยทำงานเร็วที่เนี้ยทุกอย่างเร็ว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 รีบรีบเร็วทุกอย่างเร็วเร็วคิดเงินเร็วทุกอย่างเร็วเร็วไปหมด เร็วจนลน
ใช่
เร็วจนมั่ว
ใช่ มันเป็น feeling นั้นเลย ปัญหาที่เกิดขึ้น
นั่นคือข้อดีนั่นคือข้อดีและข้อเสียของร้านอาหารนะพอตั้งตำแหน่งตรงเนี้ยของที่นะมันจะทำให้เรื่องของ มันจะมีความสะเพร่าเยอะ ขาดตกบกพร่องอันนั้นอันนี้รับออเดอร์สับออเดอร์ผิดออเดอร์งงแล้วบางทีมันจะทำให้ทะเลาะกันด้วยไม่ถ้าไม่ทะเลาะตำแหน่งนี้นะถ้าไม่ทะเลาะกันในองค์กรเองนะจะทะเลาะกับลูกค้ามีสองเรื่อง
ใช่ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเวลาขายไม่ดีก็จะทะเลาะกับพ่อครัว เวลาขายดี ก็จะทะเลาะกับลูกค้า
ถามนิดนึงมันมีวิธีทำทางลงที่ไม่ให้รู้สึกลูกค้าว่าเดินลงแบบเขาเรียกว่าเดินน้อยชั้นกว่านี้หรือว่ารู้สึกให้มันเป็นทางเดียวกันมันมีวิธีไหม
ทำสะพาน
เรารู้สึกว่าลูกเรานี่อันนี้ไม่อันนี้เรารู้สึกนะรู้สึกว่าลูกค้ามีปัญหาเวลาเดินลงแต่เขาไม่อาจจะไม่มีคนเคยพูดแต่เรารู้สึกว่ามันมี
ตรงนี้ทำเลนี้เปลี่ยนบ่อยมาก โดยการย้ายเอาโต๊ะหรือเอาอะไรมาไว้ ก็จะทำให้รู้สึกเหมือนเวลาเราเปลี่ยนก็เพราะว่าแบบ มันเหมือนว่ามันเป็นอุปสรรคอะลูกค้าจะแบบเหมือนหน้าความมัมอะตรงนี้นะ แล้วก็
มา
ครั้งแรก ครั้งแรกที่ทำอะ ตั้งใจว่าตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นสะพาน
ดีรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันไม่ควรมี layer อ่ะมันควรจะ smooth กว่านี้แต่เราไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง
ด้วยพื้นที่ของบ้านครั้งแรก ตรงเนี้ยมันคือคันกั้นถนน เป็น barrier กั้นไว้ไม่ให้ดินจากถนนน่ะทรุดเข้ามาในบ้าน แล้วระดับมันสูงเกินเราก็เลยทำบันได แล้วแต่ว่ามีความคิดว่าจะทำเป็นสะพาน
คนเปิดประตูนี้คนปิดประตูนี้แรงมากเลยอะประตูนี้ปิดเบา ถ้าจะให้คนขึ้นนะขึ้นประตูนี้ เท่านั้น ก็จะดี ประตูนี้อย่าให้ใช้ มันแบบมันไม่ค่อย work อะประตูนี้มันเป็นประตูแบบเหมือนคนชอบ เปิดเร็วปิดเร็วปิดดังผลักไม่ค่อยสนใจอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะขึ้นแล้วจะมี manner มากกว่าถ้าเป็นไปได้ ประตูนี้จะ ทำให้ลูกค้า smooth กว่า เข้า smooth กว่ารู้สึกว่าลูกค้า happy กับเวลาจะ pay แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน จุดตรงจุดกลางจุดกลางของบ้านเนี้ย
บ้าน
อันนี้คือตรงกลางเลยนะ center เลยนะ
ใช่
ต้องเปลี่ยนโต๊ะคิดเงินก่อนครับโต๊ะคิดเงินชอบเข้าๆออกๆไม่ค่อยชอบนั่งประจำการคือมันจะคิดแบบรีบๆคิดให้จบไปอ่ะโดยที่แบบลืมความรอบคอบ ควรจะย้ายไปนั่งตรงไหนใช่ไหม
ใช่ครับคิดไว้ตำแหน่งคิดเงินจะคิดไว้2จุด ตำแหน่งนี้
ตรงนี้นะจะมีลูกค้าจะสั่งออเดอร์เดี๋ยวสั่งกลับบ้านไม่ใช่แบบสมมติกินเสร็จขอสั่งกลับบ้านเพิ่มค่ะขอเพิ่มนั่นค่ะขอเพิ่มนี่ค่ะ มันจะแบบ add up add up add up ตลอดเลย ไม่ใช่แค่เฉพาะโต๊ะคิดเงินตู้เย็นตู้เนี้ยมันก็ได้นี่ด้วยได้อันนี้ส่งอันนี้ด้วยคือมันจะได้แบบว่าลูกค้าถ้าสั่งอะไรแล้วมันจะต้องมีการบวกและบวกและบวกและบวกตลอดไม่คือจะไม่สมมติว่ามา2แต่มันจะเพิ่มแต่มันจะมีการสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มของตู้แช่ทั้งหมดเลย
หรือว่าให้อยู่คู่กันอย่างเงี้ย
ก็ถ้าอย่างนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาแต่
โซนนี้จะขายอะไรก็ได้จะต้อง
ทีนี้ขึ้นอยู่กับเราจะดีไซน์ร้านแล้วไงว่าเราต้องการอะไรที่รู้สึกว่าให้ลูกค้าแบบสั่งแบบ add up อะ add อีก add อีก add อีกเพราะว่าถ้า
หรือว่าอยู่ตรงนี้หรือ
โซนนี้
ตู้เย็นก็ได้
โซนนี้
ใช่แต่ทีเนี้ยโต๊ะคิดเงินน่ะผมรู้สึกว่าผมอยากให้อยู่ตรงเนี้ยไม่ใช่เนี่ยอันนี้คือความรู้สึกว่าถ้าจะทำธุรกิจอ่ะคือมันเป็นเรื่องของกำไรป่าวะเรื่องของยอดขายป่ะถ้าจะให้ยอดขายมันดีอ่ะ คือเรื่องคิดถูกต้องอ่ะมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าอยู่ตรงเนี้ยมั่นใจเลยว่าเงินอ่ะมันจะเข้ามากกว่าสมมุติว่าถ้า expect สมมุติว่าวันหนึ่งคาดหวังว่าเงินจะต้องเข้าเท่านี้บาทต่อวัน มันจะได้เกิน
อยากถามว่า ทิศของเก๊ะเงินหันหน้าไปทางด้านไหน
ชอบอันนี้ก็ชอบเนี่ยถูกใจถูกดีมากเลยหันอันนี้
ถูกต้องแล้ว
ว่าหันอันนี้ดิหันจะหันตรงนี้หันอย่างนี้ดิ หันตั้งตรงนี้หันอย่างนี้ หันอย่างเงี้ยเราจะคิดไม่พลาดเพราะว่าหันหน้าไปแล้วทิศนี้มันเป็นทิศฉลาดที่สำคัญเลยนะร้านอาหารนะครัวโต๊ะเก็บเงินก็มีแค่นี้แต่ที่เหลือก็คือเรื่องของลูกค้าว่าอยากจะตั้งโต๊ะตรงไหนแล้วก็ห้องพระอะไรอย่างนี้ทีนี้เราคือเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องโต๊ะเก็บเงินไปแล้วทีนี้เราพูดถึงห้องพระนะ เหนือตู้เย็นขึ้นไปอะครับวางได้เลยใต้กล้อง CCTV ใช้หมดเลยนะเราอยากให้พระหันหน้าแบบอย่างเงี้ย
หันหน้าไปทางทิศตะวันออก
เช็ดถูกต้อง ตามอันนี้นะตาม ใช่ไม่ใช่จะออกแบบนี้นะอย่างนี้เลยเฉียงเลย เนี่ยเราต้องการแบบเนี้ยเราต้องการแบบเนี้ยตอนนี้มันเป็นแบบเนี้ย เราไม่เอาเราอยากได้แบบเนี้ยเป็นทิศที่ดีที่สุดของร้านนี้แล้ว หลังจากเปลี่ยนหลังจากย้ายพระมาตรงเนี้ย3 วัน 3 วันมันจะ พลิก แต่อย่าลืมไหว้พระนะพยายามไหว้พระประจำไหว้ทุกวันทุกวันทุกวัน ย้ายมาอันเนี้ยที่เราย้ายทิศให้เนี่ยมันจะดูแปลกๆนิดนึงนะแต่มันเป็นทิศของการเงิน มันจะเป็นเงินประเภทแบบ เหมาะกับการเปิดร้านที่มีแบบ multitasking multi action หลายๆอย่างทำพร้อมๆกันแล้วมันจะดึงทรัพย์เข้ามาเยอะ แล้วก็ทิศที่เราหันหน้าพระไปเป็นทิศที่แสดงถึงเส้นพลังที่สมบูรณ์ที่สุดบนโลกนี้คือเขาเรียกว่าเพียบพร้อมพรั่งพรูและบริบูรณ์ที่สุดเรารู้สึกว่าต้องเท่านี้เท่านั้น
ครัวที่นี่จะมี2ครัว มีครัวร้อนกับครัวซูชิ
โอเคแล้ว
ครัวซูชิจะเป็นครัวที่ไม่ได้มีปัญหา
โอเค
สินค้าออกได้เร็วสินค้าได้มีความถูกต้องปริมาณได้ดีแต่ปัญหาเรื่องครัวร้อน
เออ โอเค โอเค
สินค้าจะมีการติดขัดตลอดเวลา แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่อาทิตย์บอกก็คือ
ไม่ใช่ปัญหาของมันไม่ได้ล้างแล้วเราล้างไม่ทันตักไม่ทันทำไม่อะไรเงี้ย
เตรียมไม่ทัน
ประมาณนั้นแหละ
โดยเคยแก้ปัญหาหลายๆวิธี ไม่ว่าจะเอาคนมาเพิ่ม ก็ไม่ได้ก็ยังเป็นปัญหาเหมือนเดิม
อยู่ต้องจัด station ให้มันไม่ใช่จัดต้องจัดที่ให้มันเป็นเฉพาะอะว่าตรงนี้คือตรงนี้ตรงนี้คือตรงนี้ตรงนี้คือตรงนี้หรืออะไรเงี้ยไม่ห้ามให้เด็กหันหน้าไปทางเนี้ย ไม่ work เด็กหันหน้าไปทางนี้แล้วไม่สนใจทำงาน
เด็กหันหน้าไปทางเตาย่างจะ
ทางเนี้ย หันหน้าทางเนี้ยเด็กจะไม่สนใจทำงาน ห้ามหันหน้าไปทางนี้
ตอนนี้มีความคิดว่าจะทำครัวใหม่ แต่ครัวเนี่ย จะหันหน้าไปทางนี้
เจอป่าอีกแล้วอะ
หันหน้าไปทาง
แล้วก็คนนี้ด้วย อันเนี้ยถ้าไม่จำเป็นไม่อยากจะให้ใช้ station เนี้ย station เนี้ยเหมือนเอาไว้พักของเฉยๆคือแบบไม่ใช่ให้ทำตรงนี้ต้องทำไหม
ทำ
ไม่ให้ทำอ่ะอยากให้ทำเฉพาะตั้งแต่นู่นถึงเนี้ย
เป็นโต๊ะเตียง ทิศนี้เป็นวางทิศเตาได้ดีใช่ไหม
มันคือทิศประกอบอาหารสำหรับที่เนี่ยของคุณมันคือตรงนี้ตั้งแต่หัวมุมนั้นยันตรงนี้แล้วล้างเอา sink ออก sink มาไว้ที่อื่น sink มาไว้นี่ก็ได้นี่ไว้ฝั่งนี้
ซิงค์กะว่าจะมาไว้ตู้เย็น
ถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกว่าเราจะไว้ตรงนี้ เราจะไม่ให้เด็กแล้วตรงนี้เราจะไม่ให้เด็กไปยุ่งเลย ส่วนตรงนี้ มันก็จะไม่เราไม่รู้ว่าอยู่จะดูอาจจะวางเตาตึ๊บตึ๊บไปอย่างนี้แล้วก็เด็กหันหน้าไปอย่างนี้ส่วนตรงนี้แต่มันไม่เหมาะกับการให้เด็กหันหน้าทำอาหารตรงนี้
เห็นด้วยครับ
จริงๆนะถ้าเด็กตรงนี้จะไม่สนใจมันมีโอกาสที่ ออเดอร์หล่นออเดอร์ตกทำไม่ทันอาหารคือไม่รู้ว่ามันมีปัญหาคือเด็กไม่สนใจอ่ะรู้ว่าเด็กที่หันหน้าทางนี้จะไม่สนใจทำงาน
จริง
ที่ต้องใช้ความสามารถมากกับใช้ความสามารถน้อย อันไหนยืนตรงไหน
ตรงไหนใช้ความสามารถเยอะ ตรงนี้ใช้ความสามารถเยอะ
โอเคแล้ว
ตรงนี้ใช้ความสามารถน้อย
อีความสามารถน้อยมาไว้ตรงนี้ นะเรียงนะน้อยไปหามาก เวลาหันหน้าไปทางนี้นะ น้อยไปหามากเรามากจะไม่พลาดเลยซิงค์อะถ้าย้ายมาตรงนี้ดีมากดีมากจริงๆตอนนี้เหมาะกับพวกของเย็นเหมาะกับน้ำเหมาะกับอะไรอย่างนี้มากๆเลยอันนี้คือลงตัวลงจริงๆคืออันนี้ดีแล้วอะ อยู่แยกเลยดีระหว่างเตาอันนี้ใช้ไม่ใช้
ใช้น้อยมาก อันนี้จะย้ายออก
ถ้าอยู่ไม่ใช้อยู่อย่าบอกว่าคือเป็นเรารู้สึกเราไม่อยากจะให้ไฟกับน้ำอยู่ไกลกัน อยู่ต้องแยกไปเลยว่าไฟก็คือไฟน้ำก็คือน้ำอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือขอเลยอยากจะให้ยอดขายร้านดีอ่ะร้านเปิดทุกวันใช่ไหม
หยุดทุกวันพุธ
เปิดกี่โมงร้านอ่ะ
เปิด6 โมงปิด2 ทุ่ม
แล้วจัดอาหารมาใส่บาตรสักชุดหนึ่งมันยากไหม
ไม่ยาก
โอเคจบแต่พูดแค่นี้นะแล้วไปคิดเอาทำทุกวันขอร้องอันนี้ก็ขอร้องเลย
ตอนแรกทำทุกวันพระ
โอ้
ไม่พอ
อยู่ร้านอยู่ขายอาหารอยู่มีอาหารอยู่ต้องทำมันจำเป็นวันนี้สิ่งที่เราทำให้ก็คือเราต้องการโตคิดเงินที่คิดแล้วเงินมันงอกคือมันอาจจะดูเป็นภาษาแบบประหลาดเงินงอกได้เหรอไม่รู้ลองแค่ไม่ยากเลยลองแค่เปลี่ยนมันไม่มีจะเสียเพราะมันคือร้านอยู่